โฟกัสสิ่งนี้นะคะ ดึงดูดความมั่งคั่ง อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ที่ก้อยได้ไปอ่านเจอมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันดีมากๆ ก็เลยจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ คือมันมีเด็กผู้หญิงอยู่คนนึงเป็นชาวต่างชาติ เขาถูกถามว่า คือเนื่องจากเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่อวัยวะไม่ครบ 32 อ่ะ น่าจะไม่มีแขนหรืออะไรสักอย่าง แต่เด็กผู้หญิงคนนี้ดูเป็นคนที่แฮปปี้มีความสุขแล้วก็ดูอารมณ์ดีมากๆนะคะ ก็เลยมีคนไปถามเขาว่าทำไมเขาถึงดูอารมณ์ดีขนาดนี้ดูมีความสุขได้ขนาดนี้ น้องคนนี้เขาก็เลยบอกว่าการที่เขาสามารถมีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้ขนาดนี้เป็นเพราะว่าเขาโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองมี โดยที่ไม่ไปสนใจว่าชีวิตขาดอะไรบ้าง นี่คือเป็นหลักหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้คุณมีมากขึ้นในสิ่งที่คุณต้องการดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการง่ายที่สุดเลย คือบางคนถ้าเกิดจะให้คิดหรือว่าจินตนาการถึงความร่ำรวยจินตนาการถึงชีวิตที่ตัวเองต้องการที่มันยังไม่เกิดขึ้น บางคนอาจจะนึกไม่ออกจินตนาการไม่ได้นะคะ แต่วิธีนี้มันจะทำให้คุณจินตนาการได้ง่ายขึ้นมากๆ เพราะคุณนึกถึงในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วอ่ะ เช่น คุณอาจจะเป็นคนที่พูดเก่ง หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ผมสวย อย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีหน้าตาดี หรือคุณอาจจะเป็นคนที่เรียนเก่ง คุณอาจจะเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดี หรืออะไรก็ตามในสิ่งที่คุณมีอ่ะ คือทุกคนน่ะเกิดมามันมีทั้งข้อดีข้อเสียอยู่แล้ว แต่คนส่วนใหญ่เขาไปสนใจว่าฉันไม่มีอันนั้น ฉันไม่มีอันโน้น ฉันอยากได้อันนั้นเพิ่มขึ้น ฉันอยากได้อันนี้เพิ่มขึ้น แต่เขาลืมที่จะสนใจว่าตอนนี้เขามีอะไรบ้าง ตอนนี้ฉันมีอะไรในตัวบ้างที่เป็นเรื่องดีๆ ถ้าคุณต้องการที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะต้องกลับพลิกแนวคิดของคุณใหม่ ปรับเปลี่ยนแนวคิดทั้งหมดของคุณใหม่ แทนที่คุณจะไปโฟกัสในสิ่งที่คุณไม่มี คุณต้องย้ายโฟกัสทั้งหมดของคุณมายังสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ คุณอาจจะมีเงินในบัญชีเพียงพอกับการใช้จ่ายในการดำรงชีวิตแค่นี้ แต่มันไม่ได้ทำให้คุณลำบากอ่ะคุณก็จงโฟกัสจงให้ค่าขอบคุณกับเงินที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ บ้านที่คุณมีหรือรถที่คุณได้ขับ อินเทอร์เน็ตหรือใดๆก็ตามที่คุณมีใช้อยู่ในตอนนี้ ยิ่งคุณโฟกัสในสิ่งที่คุณมีมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งดึงดูดในสิ่งที่คุณโฟกัสให้คุณมีมากขึ้นเท่านั้น โอเคไหมอักร้อยค่ะ เภสัชกรสอนสัจธรรม phesatnokkala จ่ายยาสัจธรรม สวัสดีค่ะ